คำถามเดียวกันเลยนะครับสิ่งที่แต่ละท่านจะทำทันที หากได้เป็นรัฐบาลกับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาอันนี้เอาเฉพาะชายแดนไทยกัมพูชานะฮะคืออะไรทำทันทีและสิ่งที่จะไม่ทำเลยขณะเป็นรัฐบาลคืออะไรมีเวลาท่านละ2นาทีนะครับรอบนี้ไล่จากเลขน้อยไปมากนะครับ
ครับ
เริ่มจากคุณกัณวีร์ต่อเนื่องเลยนะฮะ
ได้ครับได้ครับ
2 นาทีนะครับสิ่งที่จะทำทันทีเลยถ้าเป็นรัฐบาล
ครับ ครับ ครับ
และไม่ทำเลยคือเรื่องอะไรไทยกัมพูชาพร้อมไหมฮะ
ครับพร้อมครับ
2นาทีเดี๋ยวรอเวลารอแป๊บนึงนะตอนแรกเราเซตไว้1นาทีนะฮะอ่ะ2นาทีพร้อมแล้วนะครับเชิญครับ
ครับ ครับยึดมั่นในการปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยตามสัดส่วนและก็เคารพกฎหมายระหว่างประเทศของเรื่องเกี่ยวกับการทหารบริเวณชายแดนนะครับแล้วก็ดูการพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังว่าพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังจะทำอย่างไรคนที่ต้องอพยพหนีภัยเข้ามาในส่วนกลางและมีการลดภาษีลดดอกเบี้ยต่างๆนานาดูแลการเยียวยาอันที่ทำทันทีจริงๆจังๆนั่นคืออันแรกเนี่ยไอศาลอาญาระหว่างประเทศต้องดึงมันมาให้ได้ไอ้คนที่ทำผิดไอ้คนที่ทำให้คนตายอยู่ที่อำเภอกันทรลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษต้องพัดลากตัวขึ้นไปเป็นศาลในศาลอาญาระหว่างประเทศอันที่สองที่จำเป็นต้องทำก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกรอบสัญญาออตตาวาว่าคุณจะทำอย่างไรว่าตอนนี้เราส่งหนังสือไปเรียบร้อยแล้วคณะทำงานในเรื่องของ convention ของออตตาวาเนี่ยทำงานได้ถึงไหนเลขาธิการ UN คุณบอกมีการพิจารณาแล้วคุณอยู่ตรงไหนบ้างผมยังไม่เห็นและอีกอันหนึ่งที่จำเป็นต้องทำจำเป็นจะต้องส่งหนังสือไปยังประเทศผู้บริจาคให้กับประเทศกัมพูชาในการกำจัดทุ่นระเบิดสังหารบุคคลโดยด่วน ตัดงบประมาณที่คุณให้กับกัมพูชาทุกๆปีเป็นเวลาเป็นจำนวนเงินหลายพันล้านบาทต่อปีคุณต้องจัดการตรงนี้โดยด่วนทันทีเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยคุณจะทำให้ประเทศกัมพูชาเนี่ย ยังฝังในเรื่องเกี่ยวกับทุ่นระเบิดต่างๆนานา อันถัดมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติต้องจัดการให้ได้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์ต่างๆตัดออกซะเถอะการติดต่อสื่อสารต่างๆนานาที่ไม่ทำให้ประเทศกัมพูชาเนี่ยยังสามารถเอาเงินต่างๆนานามาบริหารจัดการประเทศและทำให้เกิดความมั่นคงบริเวณชายแดนไทยเนี่ยมีความผลกระทบสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ MOU ผมเชื่อมั่นครับ MOU 4344 จำเป็นจะต้องคงอยู่แต่ว่ามันไม่ใช่ 4344 แต่จำเป็นต้องพัฒนามาเป็น MOU 69 ให้ได้เราจำเป็นต้องใช้กรอบความร่วมมือในเรื่องทวิภาคีดึงกัมพูชาออกไปพูดคุยใช้ทวิภาคีออกไปพูดคุยในกรอบพหุภาคีเอากัมพูชาไป blame and shame และสามารถสร้างสันติภาพในสุดท้ายในท้ายสุดเพราะว่าพี่น้องประชาชนจำเป็นต้องอยู่แบบโดยสันติภาพระหว่างสองประเทศครับ
ครับขอบคุณคุณกัณวีร์นะฮะเท่าที่ฟังนี่มีแต่ทำทันทีนะฮะ ทั้งศาลอาญาระหว่างประเทศอนุสัญญาออตตาวาเรื่องทุ่นระเบิดนะครับเรื่องประเทศที่ให้เงินกัมพูชาอยู่นะครับต้องตัดทิ้งนะส่งหนังสือไปนะครับแล้วก็ปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ MOU ต้องพัฒนานะครับที่จะไม่ทำ
ที่จะไม่ทำโอ้ที่จะไม่ทำเนี่ยเวลาหมด
เวลาหมดแล้วฮะ นิดเดียว
นิดเดียว
ไม่ทำเลยแน่ๆคือ
ที่จะไม่ทำเลยเนี่ยจะไม่ให้ทางเราต้องยึดมั่นในเกี่ยวกับกรอบกฎหมายระหว่างประเทศตลอดเวลา
ครับ
ถ้าที่จะไม่ทำเลยคือปฏิเสธกรอบกฎหมายระหว่างประเทศ
โอเค
อันนั้นแหละเราไม่สามารถทำได้จะไม่ทำ
จะไม่ทำ โอเคขอบคุณครับนี่คือคุณกัณวีร์สืบแสงจากพรรคพลวัตนะครับหมอวรงค์ครับ2นาทีทำทันทีกับไม่ทำเลยเรื่องไทยกัมพูชาเดี๋ยวทีมงานรอเวลาแป๊บนึงนะฮะ2นาทีนะครับ
ครับครับ
ให้กับคุณหมออ่ะพร้อมแล้วเชิญครับ
คือผมคิดว่าสิ่งที่เราสามารถตัดสินใจได้เลยก็คือการยกเลิก MOU 44 ซึ่งค่อนข้างจะเป็นเอกภาพสูงมากแม้แต่การที่ประชุมของสวสสนี่ผมไม่แน่ใจแต่สวค่อนข้างจะชัดเจน งั้นยกเลิก MOU 44 และในส่วนที่จะต้องทำทันทีก็คือการส่งเสริมการสร้างกำแพง ซึ่งเป็นการกั้นเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชาเพื่อป้องกันในปัญหาทั้งความชัดเจนของเขตแดนแล้วก็การค้ามนุษย์ และอีกหลาย ๆ อย่าง และอีกอันหนึ่งก็คือการ มันสามารถทำควบคู่กับการสร้างกำแพงได้ก็คือการเก็บกวาดทุ่นระเบิด และอีกอันหนึ่งก็คือ ต้องยกเลิก MOU 43 ซึ่งผมอธิบายสั้น ๆ นิดเดียวว่าปัญหา MOU 43 คือเราไปยึดแผนที่1ต่อ2แสน ซึ่งแผนที่1ต่อ2แสนเป็นแผนที่ที่ลากผิด ประเทศไทยไม่มีใครลงนามรับรอง และสำคัญที่สุดคือมันมาอยู่ใน MOU 43 อันเดียวนะที่ขณะนี้เอกสารที่ได้รับการรับรองคือสมชรองรับรองแผนที่1ต่อ50,000 ในการแถลงเมื่อวันที่ 31 ธันวาคมในข้อที่ 6 ซึ่งมันมีความขัดแย้งกัน ดังนั้นใน MOU ไม่มี1ต่อ50,000 เราเสียเปรียบฮะสังเกตที่ฮุนเซนถึงกอด MOU 43 ตลอดและเรียกร้องประชุม JBC สิ่งที่เราเรียกร้องและต้องดำเนินการทันทีก็คือการยกเลิก MOU 43 ภายใต้อนุสัญญาที่เกี่ยวข้องกับสนธิสัญญา ที่เกี่ยวข้องเนื่องจากว่ามันไปจดทะเบียนกับสหประชาชาติ และประเด็นสิ่งที่เราจะไม่ทำ ผมคิดว่าอันหนึ่งที่เราจะไม่ทำคือทันทีเลยคือเราจะยังไม่เปิดด่านทันที เพราะเรามองว่าการรบมันรบแบบคู่ขนานทั้งสงครามและก็เศรษฐกิจ ถ้าตราบใดที่เขมรยังเป็นภัยคุกคามกับเรา เราต้องกดดันเรื่องเศรษฐกิจแต่จนกว่าถ้าเขมรค่อนข้างจะผ่อนตัวลงมา เราก็ค่อยเข้ามาเจรจาทีหลังได้ งั้นในภาพรวมผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเพียงพอ
โอเคครับของคุณหมอนะฮะทำทันทีคือ MOU 4344 ยกเลิกนะครับทำกำแพงอันนี้ป้องกันได้แน่นอน เก็บทุ่นระเบิดทำได้ทันทีนะครับ ส่วนที่จะไม่ทำก็คือยังไม่เปิดด่านนั่นเองนะครับอ่ะ2 นาทีสำหรับอาจารย์เจตพรรครักชาตินะครับทำทันทีกับไม่ทำเลยเรื่องของไทยกัมพูชาถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ครับ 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 ในเรื่องทำทันทีเนี่ยแยกเป็น3แบบ3ระดับนะครับในระดับระหว่างประเทศในระดับภูมิภาคและระดับภายในประเทศในระดับระหว่างประเทศก็ต้องไป ชี้แจงกับทางคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติว่ามันเกิดอะไรขึ้นใครรุกรานใครใครทำอะไรยังไงบ้างแล้วก็ต้องไปชี้แจงกับทางสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเราถูกล่วงละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างไรในลักษณะไหน แล้วก็ต้องไปพูดคุยกับทางสำนักเลขาธิการของอนุสัญญาออตตาวาครับว่า เรื่องที่เราคุยกันมาภายใต้อนุสัญญาออตตาวาคือแม้กระทั่งมีไว้ในครอบครองซึ่งทุ่นระเบิดสังหารบุคคลยังไม่ได้เลยมีไว้แต่แค่ว่าเป็นข้อยกเว้นมีไว้ศึกษามีไว้ พิจารณามีไว้วิจัยเท่านั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องมีความรับผิดชอบโดยเฉพาะจากโต้โผหลักของอนุสัญญาออตตาวานะครับและ เราจะแถลงต่อนานาอารยประเทศครับ ชักชวนมาช่วยกันสร้างอนุสัญญาปราบสแกมเมอร์โลกครับเพราะว่านี่คือปัญหาที่มันเกาะกินและเป็นภัยร้ายแรงที่มันคืบคลานนอกเหนือไปจากการที่เรามีปัญหาการสู้รบกับกัมพูชา ในเรื่องของภูมิภาคครับต้องชักชวนบรรดาประเทศในอาเซียนทั้งหลายมาทำความเข้าใจบริบทการอยู่ร่วมกันของ10ประเทศอาเซียนว่าเสาหลักทั้ง3เสาของเราเราจะอยู่ร่วมกันแบบไหนเราจะอยู่ร่วมกันแบบที่ประเทศที่อยู่ติดกันยังคงเป็นปฏิปักษ์ต่อกันแบบนี้ไม่ได้หรอกแล้วก็ต้องถามความรับผิดชอบของมาเลเซียครับว่าตอนนั้นมันนั่งตรงกลางเนี่ยมานั่งทำไมแล้วคุณต้องการอะไรที่ไปชักพาเอาสหรัฐอเมริกาและจีนมาด้วยก็ต้องถามความรับผิดชอบของ สหรัฐอเมริกาและจีนในฐานะที่ก้าวเข้ามาในภูมิภาคนี้ด้วย สุดท้ายครับเรื่องภายในประเทศเราต้องมานั่งคุยกันให้มีความชัดเจนครับว่าเวลาเราจะทำอะไรต่อประเทศไหนเราต้องทำร่วมกันไม่ใช่ให้ทหารไปทำเดี่ยวให้กระทรวงการต่างประเทศไปทำโดดท้ายที่สุดครับยกเลิก MOU 43 MOU 44 เพราะเหตุว่าขัดรัฐธรรมนูญไม่มีผลภายในประเทศอยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นเราก็ต้องยกเลิกในทางระหว่างประเทศด้วยครับ
ครับขอบคุณครับสิ่งที่จะไม่ทำมีไหมฮะ
สิ่งที่จะไม่ทำ
นิดเดียว
จะไม่ยอมให้ ขาและชีวิตของพี่น้องประชาชนรวมถึงทหารเสียไปเปล่าเด็ดขาด
โอเคนะครับของอาจารย์เจตจากพรรครักชาตินะฮะทำทันทีคือรีบชี้แจงกับ UN กับหน่วยงานต่างๆนะครับแถลงกับประชาคมโลกเลยเราสร้างเลยอนุสัญญาปราบสแกมเมอร์เราเป็นโต้โผใหญ่เลยนะครับชวนอาเซียนมาทำความเข้าใจว่าตกลงจะอยู่กันยังไงเนี่ยการอยู่ร่วมกันนะครับแล้วก็ยกเลิก MOU 4344 นะครับนี่คือพรรครักชาตินะครับต่อไปครับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรจากพรรคประชาชนนะครับ2 นาทีเรื่องไทยกัมพูชาทำทันทีกับไม่ทำเลยเชิญครับ
ผมว่าสิ่งแรกของกระทรวงกลาโหมที่สามารถทำได้ทันทีผมคิดว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยสามารถที่จะขอรายชื่อของทหารผู้สูญเสียนะครับรวมทั้งทหารนะครับทหารพรานตำรวจตระเวนชายแดนสูญเสียเนี่ยหมายถึงสูญเสียชีวิตและก็สูญเสียอวัยวะผมเข้าใจว่าจากเดือนกรกฎาคมจนถึงธันวาเนี่ยน่าจะ ไม่น้อยกว่า47รายนะครับแล้วก็ยังมีทหารเราที่สูญเสียอวัยวะและที่น่ากังวลที่สุดคือสูญเสียดวงตาผมคิดว่าหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคือติดตามว่าเขาได้รับการชดเชยเยียวยาและได้รับการดูแลเนี่ยอย่างสมบูรณ์หรือไม่นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดคือการประสานงานกับกระทรวงแรงงานในการที่จะหาอาชีพนะครับให้เขาเนี่ยได้ดำเนินชีวิตต่อไปเนี่ยอย่างมั่นคงและจะไม่ยอมให้กรณีที่เกิดขึ้นกับพลทหารมังกรลิ้มประเสริฐกุลเนี่ยนะครับและไป search ดูกันได้เกิดขึ้นซ้ำอีกผมว่าเนี่ยคืออย่างแรกที่ทำได้เลย2คือเรื่องของการปราบสแกมเมอร์ซึ่งณวันนี้เราชัดเจนแล้วว่าเรากำลังต่อสู้กับองค์กรอาชญากรรมที่มีผลประโยชน์ร่วมกันกับรัฐประเทศเพื่อนบ้านถ้าเราปราบไม่ได้คือปัญหามันไม่จบเพราะเขาก็จะเอาเงินสกปรกที่มาหลอกคนไทยไปสะสมอาวุธแล้วก็มาทำร้ายลุกลานอธิปไตยไทยอีกดังนั้นการบูรณาการ2ระดับจำเป็นต้องมีบูรณาการภายนอกนะครับยืนยันชัดเจนว่าต้องลงสัตยาบัน UNCC 2024 นะครับแต่เราสามารถหารือกับสหรัฐอเมริกานะครับอังกฤษฝรั่งเศสจีนนะครับญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียและอีกหลายประเทศในลักษณะที่ภาษาทางการทูตเรียกว่า Coalition of the Willing ในการปราบปรามสแกมเมอร์ร่วมกันนี่คือภายนอกนะครับและรวมทั้งการเดินไปคุยหรือบินไปคุยกับฟิลิปปินส์ซึ่งไม่ต้องไปมองข้างหลังละเพราะฟิลิปปินส์คือประธานอาเซียนคนใหม่สำหรับภายในประเทศผมคิดว่าก็คงต้องบูรณาการหน่วยงานภายในตำรวจ DSI อัยการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ กระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังต่างๆให้เข้ามาจัดการดูแลนะครับแล้วก็เสริมการทำงานของทหารด้วยนะวันนี้เราเจอกับ hybrid warfare สิ่งที่จะไม่ทำและยืนยันว่าจะไม่ทำแน่ๆคือดึงเอาการปฏิบัติการของกองทัพมาสร้างความนิยมให้กับการเมือง
ครับ
สร้างความนิยมทางการเมืองให้กับรัฐบาล
ครับนะฮะของคุณวิโรจน์นะครับทำทันทีคือไปขอรายชื่อทหารผู้สูญเสียมาดูซิว่าเยียวยาถึงไหนแล้วดูแลอย่างไรต่อนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการหาอาชีพในอนาคตด้วยนะครับปราบสแกมเมอร์นะครับ คุยกับประธานอาเซียนคนใหม่อย่างฟิลิปปินส์เสริมการทำงานของทหารนะครับสิ่งที่จะไม่ทำก็คือเอาเรื่องของทหารมาเป็นผลประโยชน์ทางการเมืองนะครับ เสแมวครับพลโทภราดรครับจากไทยสร้างไทยนะครับ2 นาทีที่จะทำทันทีและจะไม่ทำเลยเชิญครับ
ครับ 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 หนึ่งแน่นอนครับต้องสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้พี่น้องประชาชน มั่นใจอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดว่ากัมพูชาจะไม่เป็นภัยคุกคามของเราโดยยึดแนวยุทธศาสตร์สถาปนาความมั่นคงชายแดนทำพันธกิจ3ประการทางทหารให้เข้มแข็งคือเรื่องบัญชีเป้าหมายทางแง่การข่าวทางเทคโนโลยีต้องเอามาใช้ในแง่การวางกองกำลังประชาชนต้องมั่นใจ 100% ว่ากองกำลังการตรวจการของเราเข้มแข็งโดยใช้เทคโนโลยีและสมรรถนะของกำลังพลนะครับอันนี้ทางการทหารมาทางจัดระเบียบชายแดนแน่นอนครับปิดจบสแกมเมอร์ให้เกิดไม่ได้เพราะเป็นทุนเทาที่ไปเอื้อทางฝ่ายกัมพูชาแล้วก็ที่เราพูดไปเมื่อกี้ การบริหารการโยกย้ายถิ่นฐานต้องจัดระเบียบให้ดีเพราะมิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะลุกลามเป็นภัยคุกคามต่อฝ่ายเดียวกับของเราได้และประการที่3เรื่องพันธกิจต่างประเทศก็ยืนยันนะครับแบบที่น้องนนท์ว่าต้องไปจัดการเอาไอ้เนี่ยไอ้ผู้กระทำผิดไปขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศให้ได้ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเนี่ยนะครับทำพันธกิจทั้ง3ประการให้เข้มแข็งแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวบอกเหตุเองว่ากัมพูชาไม่ใช่ภัยคุกคามของเรานะครับตรงนี้จะต้องเน้นย้ำตลอดเวลารัฐบาลจะต้องส่งเสริมความเข้มแข็งพันธกิจ3ประการให้แข็งแกร่งรับรองได้ตรงนี้กัมพูชาจะไม่เป็นภัยคุกคามของเราครับ
ที่จะไม่ทำมีไหมฮะ
ที่จะไม่ทำมีครับก็คือ การวางใจผู้นำของกัมพูชา
โอเค
ครับผม
เท่านี้นะฮะพี่แมว
ใช่ครับนั่นแหละครับ
โอเคนะครับทำทันทีของไทยสร้างไทย
ใจไม่ได้นะ
มันวางใจไม่ได้
เอาวางใจไม่ได้
ได้แหละครับ
อันนี้ไม่ทำนะฮะ
ไม่ทำ
ไม่เชื่อใจง่ายๆโอเค
นั่นแหละครับ
นะฮะส่วนที่ทำก็คือสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้คนในประเทศ
นั่นแหละมั่นใจว่าเอ้ยเราเบ็ดเสร็จเด็ดขาดว่ากัมพูชาไม่เป็นภัยคุกคามโดยเราสร้างความแข็งแกร่งของพันธกิจ3ประการใช่
นะครับ ครับ ปิดจบสแกมเมอร์แล้วก็เรื่องศาลอาญาระหว่างประเทศนะฮะโดยรวมก็เรื่องที่ทำทันทีก็มีบางส่วนคล้ายกัน
ครับ ครับ ครับ
บางส่วนก็ต่างกันนะครับ
ครับ